บทสวดกรณียเมตตาสุดตังแค่เปิดฟังตอนเช้าเทวดาเมตตาบทสวดที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำแนะนำกรณียเมตตาสุดตังกรณียมัทธกุสเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสมจิจจสักโกุจูจะสุหุจูจะสุวจโจจัสสัมุทุอนัตติมานี สันตุสโกโจะสุภโรจะอัปกิจโจจะสันลหุก,กะวุติสันตินทริโยจะนิปโกจะอัปะคัภโพกุเลสุอนัตนุคิโทนัจขุดทังสมาจเรกินจิเยนะวินยูปปเรอุปะวะเทยุง สุขิโนโวาเขมิโนโหตุสัพเพสัตตาพาวันตุสุขิตัตตาเยเกจิปานะภูตัติตสาวาาวาราวาอนะวเสสาทีคาวาเยมหันตาวามัชิมารัสกาอนุกัถูลาทิฐาวาเยจะอทาทิฐาเยจะทูเรวสันติอวิทูเร ภูตาวาสัมภเวสีวาสัพเพสัตตาพวันตุสุขิตตาณปโรปรังนิกุฏเพทะนาติมันเยทะกัตถินังกินจิพยาโรสนาปฏิสัญญานานยะมัญะสะทุกขมิชยะมาตายฐานิยังปุตตังอายุสาเอกปุตตมะนุรักเข เอวัมปิสัพพูเตสุมานะสัมภาวเยอปริมานังเมตันจะสัพพโลกัตสมิงมานะสัมภาวเยอปริมานังอุดถังอโทจะติริยัญจะอสัมปาทางอเวรังอสัปปตังติดถังจะรังนิสินโนวาสยานโนวายาวตัตสะวิคตมิโท เอตังสติงอาทิเถยะพรหม,มเมตังวิหารังอิทมาหุทิถิงจะอนุปะคัมมะสีลวาทเสนนะสัมปันโนกาเมสุวินเยเคทงังนหิชาตุคัพระเสยังปุณเรตีติกะรณียะเมตสุดตัง กัรนียมัทธกุสเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสเมจะสกโกุจูจะสุหุจูจะสุวโจโจัสสะมุทุอนัตติมานีสันตุสโกจะสุภะโรจะอปปกิจโจจะสันละหุกะวุติสันตินทริโยจะนิปโกจะอปปคภโพกุเลสุ อนัตนุคิดโทนัจขุดทางสมาจเรกินจิเยนะวินยูปะเรอุปะวะเทยยุงสุขิโนวาเขมิโนโหตุสัพเพสัตตาพาวันตุสุขิตัตตาเยเกจิปานภูตัติตาสาวาถาวาราวาอนะวเสสา ทีคาวาเยมหันตาวามัชชิมารัสกาอนุก,กัถูลาทิทฐาวาเยจะอธิฐาเยจะทูเรวสันติอวิทูเรภูตาวาสัมภเวสีวาสัพเพสัตตาพวันตุสุขิตตานปโรปรังนิกุตเพทะนาติมันเยทะกัตถินังกินจิ พยาโรสนาปฏิฆสัญญานานยญมัญยะสะทุกขมิฉัยยะมาตายฐานนิยังปุตตังอายุสาเอกปุตตมะนุรเคเอวัมปิสัพพภูเตสุมานะสัมภาวเยอปริมานังเมตันจะสัพพโลกัสมิงมานะสัมภาวเยอปริมานัง อุดถังอโทจะติริยันจะอสัมปาทาังอเวรังอสัปปตังติดถังจะรังนิสินโนวาสยาโนวายาวตัตสะวิคตะมิโทเอตังสติงอาทิเถยะพรหมะเมตังวิหารังอิทมาหุทิถิงจะอนุปะคัมมะสีลวาทสเสนณะสัมปันโน กามสุวินเยเคทังนะหิชาตุคับพเสยังปุณเรตีติกะระียะเมตตสุตังกะระณียะมัทธะกุสเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสเมจิจจาสกโกอุชูจะสุหุชูจะสุวโจจัสสะมุทุอนติมานีสันตุสโกจะสุภโรจะ อกิกโโจะสันละหุก,กะวุติสันตินทริยโยจะนิปโกจอะอคัพโพกุเลสุอนัตนุคิโทนัจขุดทางสมาจาเรกินจิเยนะวินยูระเรอุปะวะเทยุงสุขิโนวาเขมิโนโหตุสัพเพสัตตาภววันตุสุขิตตา เยเกจิปานะภูตัติตสาวาถาวราวาอนะวเสสาทีคาวาเยมหันตาวามัชชิมารัสกาอนุกัถูลาทิถาวาเยจะอาทิฐาเยจะทูเรวสันติอวิทูเรภูตาวาสัมภเวสีวาสัพเพสัตตาพวันตุสุขิตตา นาปโรปรังนิกุตเพทะนาติมันเยถะกัตถินังกินจิพยาโรสนาปฏิฆาสัญญานานยะมัญยะสะทุกขามิฉัยยะมาตายฐานิยังปุตตังอายุสาเอกปุตตมะนุรเขเอวัมปิสัพพูเตสุมานสัมภาวเยอปริมาณัง เมตันจะสัพพะโลกัตสมิงมานะสัมภาวะเยอปริมานังอุดทังอโทจะติริยันจะอสัมปาทาังอเวรังอสัปปตังติดทังจะรังนิสินโนวาสยาโนวายาวตัตสะวิคตมิโทเอตังสติงอาทิเถยะพระมะเมตังวิหารังอิทมาหุ ทิถิงจะอนุป,ปะคัมมะสีลวาทสเสน,นะสัมปันโนกาเมสุวินเยเคทงังนหิชาตุคับะเสยยังปุณเรตีติ